คลิปนี้ผมจะพามาดูปริมาณน้ำยาง ของยาง1,600นะครับ ยาง1,600ที่กรีดตอนตี 3นะครับ ก็จะพามาดูนะครับว่าประสิทธิภาพของยาง1,600ถ้ากรีดตอนตี 3นี่ปริมาณน้ำยางจะได้เป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ครับ อันนี้ผมกรีดตอนตี 3นะครับ ก็เวลาที่ผมมาเดินถ่ายคลิปนี่ก็เป็นเวลาประมาณ8โมงนะครับ นี่ครับ ก็ยังหยดอยู่เลยนะครับเวลา8โมงกรีดตอนไว้ตอนตี 3นะครับ ยาง1,600นี้ไม่ได้เป็นต้นพันธุ์ที่ผมซื้อมาปลูกนะครับก็คือทางบ้านผมคือรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่ก็คือเอาเมล็ดเนี่ยมาฝังไว้ในสวนนะครับนี่ครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงบริเวณโคนของมันเนี่ยจะมีค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็จะทะลุขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผิดกับยางพันธุ์ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเวลาเราซื้อยางพันธุ์มาเนี่ยถ้าเราปลูกเนี่ยลำต้นน่ะมันจะมีขนาดเท่ากันนะครับตั้งแต่บริเวณโคนจนถึงปลายเลยนะครับ นี่ครับ ทิ้งไว้ตั้งแต่ตี 3นะครับ จนถึง8โมงนะครับก็ยังหยดไม่หยุดเลยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ช่วงปลายปีแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับก็ทำให้ยาง ค่อนข้างแต่ละสวนนะค่อนข้างจะไหลดีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมีดแรกนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมได้ไปขายยางมานะครับ ที่ได้ทำคลิปไว้นะครับว่า ยาง 3,000 ต้นนะครับที่เก็บขายได้ 1,221 กิโลนะครับที่ทำงาน9วันแล้วได้เงิน 40,293 บาทนะครับ หลังจากขายไปเมื่อวานวันนี้ก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับในการกรีดยางมีดแรกใหม่นะครับนี่ครับ ก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ายาง 6,600 เนี่ยก็ให้ปริมาณน้ำยางไม่แพ้ 1,251 เลยนะครับ นี่ครับยังหยดดีอยู่เลยนะครับ หยด ประสิทธิภาพไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็ ถ่ายไว้เผื่อมีคนสนใจ 1,600 นะครับ